หลังจากที่ลงคลิปไปว่าน้องก้อยจะขุดสระถมดินแล้วก็วางเข่งปลูกหอมเพิ่ม พี่ๆ FC ก็รอลุ้นกันใหญ่ว่าตอนเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นบริเวณทุ่งนานะคะ ที่จะทำการถมทั้งหมดเลยค่ะ ทำการวัดพื้นที่คุยราคารับเหมาเสร็จก็ลงมือเลยค่ะ เช้าวันต่อมานะคะ ก็เอารถมาลงแล้วก็ขุดเลยค่ะ น้องก้อยจะแพลนบรรยากาศให้ดูรอบๆนะคะ ว่าก่อนขุดเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้พันธุ์หอมบัวเลยของน้องก้อยเนี่ยไม่เคยพอขายเลยนะคะ ลูกค้าแย่งกันหนักมากๆค่ะ ก็เลยตั้งใจที่จะทำการขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มค่ะ แต่ด้วยความที่เราอยู่บ้านสวนที่เราอยู่ทุ่งนาแบบนี้นะคะ พื้นที่ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาขุดปรับพื้นที่กันหน่อยค่ะ เวลาฝนมาก็จะได้ไม่ท่วมนะคะ น้องก้อยก็จะขุดดินแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาดินที่เราขุดนี่แหละไปถมพื้นที่ของเรา และเราก็จะมีแหล่งน้ำไว้ใช้ด้วยค่ะ แบบนี้ก็จะประหยัดงบมากกว่ากันนะคะ มากกว่าการที่เราไปซื้อดินข้างนอกมาถม ตอนนี้พันธุ์หอมน้องก้อยนะคะ มีขายเดือนละ 400 กิโลก็คือไม่พอเลยค่ะ เลยตั้งใจจะขยายหอมอีกสัก 10,000 เข่งนะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องก้อยก็ไม่ได้มีเงินมีงบประมาณมาจากไหนหรอกนะคะ แต่เงินทุกบาทที่นำมาต่อยอดที่นำมาขุดสระเพิ่มที่นำมาถมดินแบบนี้ก็จะมาจากเงินที่ขายหอมได้ทั้งหมดเลยค่ะ น้องก้อยก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุน ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแปลงหอมทั้งหมด 3,000 เข่งนะคะ แต่ละปีน้องก้อยก็จะตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าปีนี้เราจะทำอะไรเพิ่มเราจะเอาอะไร แล้วก็หาเงินเก็บเงินจากการขายหอมนี่แหละค่ะ เอามาพัฒนาสวนต่อไปค่ะ การทำเกษตรแหล่งน้ำก็สำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำเนี่ยการเกษตรของเราก็จะไปต่อแทบไม่ได้เลยค่ะ จะรอพึ่งฟ้าฝนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยค่ะ จนพี่ๆ FC ต้องทักมาถามนะคะ ว่าน้องก้อยลงคลิปหน่อยค่ะคิดถึงแล้ว การขุดนะคะก็ใช้เวลาทั้งหมด 5 วันนะคะ 5 วันก็คือเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ปีหน้าต้องการอะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ทุกคน ปีหน้าน้องก้อยก็วางแผนตั้งเป้าหมายไว้หลายอย่างเลยค่ะ ตอนนี้บ่อน้ำที่ขุดก็เริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องเอาดินมาถมให้พอค่ะ ตอนนี้ก็เกือบได้ 100% แล้วค่ะ ได้ประมาณ 90% แล้วนะคะ ก็จะเริ่มเห็นความสูงความแตกต่างกันแล้วค่ะ 5 วันที่ทำการขุดนะคะ น้องก้อยก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ก็คืออยู่ดูแลพี่ๆเขานะคะ เห็นภาพแบบนี้เราก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะพี่ๆ มันเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆในปีนี้เลยค่ะ ตั้งใจไว้ว่าอยากได้พื้นที่ปลูกหอมเพิ่ม แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเคยซื้อ 1 กิโลหรือครึ่งกิโลนะคะ เงินทุกจำนวนที่สั่งซื้อจากน้องก้อยเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยค่ะ มันทำให้น้องก้อยได้เอามาสานฝันของตัวเองแบบนี้เลยค่ะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ชิ้นนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีพี่ๆ FC ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกยอดการสั่งซื้อ แล้วก็ขอบคุณทุกยอดกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ทุกคนก็อย่าเพิ่งรีบเบื่อกันนะ เพราะว่าน้องก้อยเนี่ยอยากให้เห็นบรรยากาศตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ 5 เลยนะคะว่า แต่ละวันเนี่ยงานมันเดินไปยังไงบ้าง มันเหมือนการเก็บบันทึกความทรงจำของเราไว้ ให้เอาไว้แจ้งเตือนในทุกๆ ปีว่า เนี่ยปีนี้ความสำเร็จของเราคือชิ้นนี้นะ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็เกือบ 100% แล้วค่ะพี่ๆ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำสำหรับการใช้ในการทำการเกษตรและเลี้ยงปลาค่ะ พื้นที่เรียบๆ ข้างบนก็จะวางเข่งนะคะ ฝั่งที่น้องก้อยถ่ายนะคะ ก็จะไม่ลึกเท่าไหร่ แต่ว่าฝั่งทางโน้นสุดก็จะลึกประมาณ 5 เมตรค่ะ และฝั่งทางโน้นก็จะเป็นสวนหอมนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนหอมที่เราจะทำขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ ทำเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 10,000 ตะกร้านะคะ วางได้แค่ไหนก็วางแค่นั้นเนาะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ดำนาแล้วก็เลี้ยงปลาในนาข้าวค่ะ พื้นที่ทั้งหมดที่ถมไปก็ประมาณ 2 ไร่นะคะ ส่งท้ายปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านเลยค่ะ